บทที่ 873 เมื่อหนีซือเตาเห็นฉากนี้เขาก็ตกตะลึงเป็นเวลานานและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องรู้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายนี้คือไพ่เด็ดของศาลาเทียนหลัวของพวกเขา งูมังกรตัวนี้เป็นนักบุญอุปถัมภ์ของศาลาเทียนหลัว เขาจะไม่เรียกงูมังกรตัวนี้ออกมาเว้นแต่จะมีความจำเป็นจริงๆ แต่ตอนนี้นักบุญอุปถัมภ์ของศาลาเทียนหลัวกำลังจะกลายร่างเป็นงูตัวน้อยในขณะนี้ แอลมันยังคงพยายามหลบหนีด้วยความตื่นตระหนก ทำไมหนีซือเตาถึงจะไม่รู้สึกตกใจ อยากหนีใช่ไหม เมื่อเห็นว่างูพยายามจะหลบหนีเฉินผิงก็กระโดดออกมาจับหางของงูแล้วดึงงูที่ทะลุมิติผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งออกมา งูมังกรเผชิญหน้ากับเฉินผิงและมันก็สูญเสียรูปลักษณ์ที่ดุร้ายไปนานแล้ว มันตกใจมากจนหันหลังกลับและเลื้อยหนีไป อย่างไรก็ตามเฉินผิงเหวี่ยงดาบสังหารมังกรในมือของเขาอย่างสุดกำลัง ฟืหัวงูถูกเฉินผิงสับขาดทันทีและเลือดก็กระจายไปทั่วพื้น ตุบ หลังจากที่เฉินผิงตัดหัวงูออกแล้ว หนีซือเตาก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป รัศมีสีดำหายไปทันทีและดูเหมือนว่าเขาจะแก่ขึ้นมากในทันทีเขาล้มลงกับพื้นและไม่มีกำลังอีกต่อไปที่จะยืน เฉินผิงเก็บดาบสังหารมังกรออกไป หันกลับไปมองที่หนีซือเตาที่ล้มลงบนพื้น ดวงตาของเขาเย็นชาอย่างน่าสะพรึงกลัว เมื่อเห็นเฉินผิงเช่นนั้นดวงตาของหนีซือเตาก็หดตัวลงและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความกลัว อย่า อย่าฆ่าฉันฉันทำทุกอย่างที่คุณต้องการได้ หนีซือเตาตัวสั่นไปทั้งตัวร้องขอความเมตตา อู่จงผู้สง่างามปรมาจารย์ของศาลาเทียนหลัวกำลังขอความเมตตาต่อหน้าเฉินผิง เสี่ยวหลานมองภาพตรงหน้าเธอแล้วก็ต้องตกใจมาก ต้องรู้ว่าหนีซือเตาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในหมู่หลายสิบนิกายทางตะวันตกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นราชาเหมียวหรือเซี่ยโหตุนพวกเขาจะต้องเคารพหนีซือเตาเมื่อเห็นเขา แต่ตอนนี้ผู้มีอำนาจเช่นนี้กำลังร้องขอความเมตตาเหมือนหลานชายต่อหน้าเฉินผิง ภาพลักษณ์ของเฉินผิงยิ่งใหญ่ขึ้นมากในใจของเสี่ยวหลาน และความรู้สึกของเธอที่มีต่อเฉินผิงก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แชะ เฉินผิงวางมือข้างหนึ่งบนศีรษะของหนีซือเตา จากนั้นเริ่มใช้ทักษะการควบแน่นของหัวใจ แรงดูดขนาดใหญ่เริ่มดูดซับพลังงานในร่างกายของหนีซือเตาอย่างต่อเนื่อง หนีซือเตาพยายามดิ้นรนอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถขยับได้เลย หลังจากนั้นไม่กี่นาทีร่างกายของหนีซือเตาก็กลายเป็นเหี่ยวเฉาดวงตาของเขาเบิกกว้างและเขาก็จ้องมองอย่างว่างเปล่า แสงบนร่างกายของเฉินผิงค่อยๆหายไปและทุกสิ่งรอบตัวเขาก็เงียบไปครู่หนึ่ง พลังภายในที่เฉินผิงสูญเสียไปหลังจากการต่อสู้กับงูมังกรนั้นได้รับการเติมเต็มทั้งหมดในขณะนี้ เมื่อมองไปที่ไปจ้านถังและเจ้าอู่จีที่ได้รับบาดเจ็บและนอนอยู่บนพื้นไม่ไกล เฉินผิงก็เดินเข้ามาจับมือของพวกเขา ขอบคุณคุณเฉิน ไปจ้านถังและเจ้าอู่จีลุกขึ้นยืนและรีบเดินตามเฉินผิงไปเพื่อแสดงความขอบคุณ ผมควรจะเป็นคนขอบคุณคุณมากกว่าถ้าคุณไม่ช่วยผมคุณคงไม่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขาก็เดินไปทางงูที่ถูกตัดหัวและทุบหัวงูเป็นชิ้นๆด้วยฝ่ามือข้างเดียวและยาเม็ดของสัตว์ร้ายที่ใสราวคริสตัลก็แผ่ออกมา เฉินผิงหยิบยาสัตว์ร้ายขึ้นมาและรู้สึกตื่นเต้นมาก ดูเหมือนว่าเขาจะเดาได้ดีสัตว์ร้ายเหล่านี้มียาสัตว์อยู่ในร่างกายแล้ว และสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับการฝึกฝน เกล็ดของงูมังกรนั้นแข็งเหมาะสำหรับสร้างเกราะและเนื้อและเลือดสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งได้ คุณสามารถนำมันกลับไปและแบ่งปันกันได้ เฉินผิงพูดกับไปจ้านถังและเจ้าอูจี พวกเขาทั้งสองมีความสุขมากและรีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อแยกชิ้นส่วนงู ในขณะที่เฉินผิงพาเสี่ยวหลานและเดินช้าๆไปยังตระกูลกู่ เซี่ยโหตุนยังคงจมอยู่ในบ้านของตระกูลกู่ เหมือนโคลนเมื่อเห็นเฉินผิงกลับมาและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือด เซี่ยโหตุนก็รู้ว่าหนีซือเตาอาจไม่สามารถหลบหนีได้เช่นกัน เฉินผิงไม่ได้ติดตามเรื่องไร้สาระของเซี่ยโหตุนเขาตบหัวเซี่ยโหตุนและดูดพลังงานทั้งหมดออกจากร่างกายของเซี่ยโหตุนโดยตรง บทที่ 874 ในขณะนี้เฉินผิงเพียงต้องการใช้วิธีที่เร็วที่สุดในการปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขา ศัตรูที่เขาเผชิญนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หากเขาไม่ปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาโดยเร็วที่สุด เขาจะไม่สามารถปกป้องคนที่เขารักได้ แล้วเขาจะเอาตัวรอดได้อย่างไร ตอนนี้เฉินผิงไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไป แม้ว่าจะมีคนอื่นอยู่ด้วยเฉินผิงก็ไม่ปิดบังและใช้ทักษะควบแน่นหัวใจโดยตรงเพื่อดูดซับพลังงานของผู้อื่น กู่เหวินเทียนมองไปที่เฉินผิงและไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เป็นเวลานาน ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนความแข็งแกร่งของเฉินผิงก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว รู้ไหมว่าในตอนแรกเฉินผิงต้องพึ่งพากู่เหวินเทียนเพื่อปกป้องเขา แต่ตอนนี้ล่ะ เกรงว่ากู่เหวินเทียนจะไม่ดีเท่าเฉินผิงทั้งในด้านความแข็งแกร่งและสถานะ ไปซิวซานซึ่งอยู่ข้างๆตกตะลึงอย่างมากในขณะนี้เขาวางอนาคตทั้งหมดของตระกูลไปไว้ที่เฉินผิง และตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะคิดถูก ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยโหตุนหรือหนีซือเตาพวกเขาต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งด้านวิถีบูและมีชื่อเสียงมาหลายปีแล้ว ตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ถูกสังหารโดยความแข็งแกร่งของเฉินผิงอย่างเห็นได้ชัด ไปซิวซานตัดสินใจแล้วต่อจากนี้ไปตระกูลไปจะต้องมั่นใจในตัวเฉินผิง ท่านกู่รบกวนโปรดส่งคนมาจัดการกับมันด้วยครับ เฉินผิงชี้ไปที่ร่างที่เหี่ยวเฉาของเซี่ยโหตุนแล้วพูด คุณเฉินไม่ต้องกังวลฉันจะให้คนมาจัดการเรื่องนี้ทันที หลังจากที่กู่เหวินเทียนพูดจบเขาก็โบกมือจากนั้นก็มีคนอุ้มร่างของเซี่ยโหตุนออกไปทันทีแล้วกู่เหวินเทียนก็ถามเฉินผิงเบาๆ คุณเฉินหลิงเอ๋อเป็นยังไงบ้าง อีกไม่นานก็จะถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้ว เดิมทีเฉินผิงก็อยู่กับกู่หลิงเอ๋อมาตลอด ทว่าตอนนี้เฉินผิงกลับมาแล้วกู่เหวินเทียนไม่ได้เจอเธอดังนั้นเขาจึงต้องการถามเฉินผิงว่ากู่หลิงเอ๋ออยู่ที่ไหน หลิงเอ๋อกำลังฝึกฝนกับอีฉีและอาหลงผมไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนแต่ท่านกู่ไม่ต้องกังวลหลิงเอ๋อจะต้องปลอดภัย เฉินผิงอธิบายให้กู่เหวินเทียนฟัง ไม่มีอะไรหรอกแค่ไม่ได้เจอผู้หญิงคนนี้มาสักพักแล้วฉันก็แค่คิดถึงเธอนิดหน่อย กู่เหวินเทียนยิ้มเล็กน้อย เขารู้ว่าเฉินผิงชีพจรลงเท้าหากเธอต้องการติดตามเฉินผิงคงจะต้องเดินทางไปทั่วโลกอย่างไรก็ตามกู่เหวินเทียนยังคงโล่งใจที่กู่หลิงเอ๋อจะติดตามเฉินผิง หลังจากนั้นไม่นานเจ้าอู่จีก็เข้ามาพร้อมไปจ้านถังและลากร่างของงูกลับมาทั้งสองคนเต็มไปด้วยเลือดและดูน่ากลัวมาก กู่เหวินเทียนตกใจเมื่อเห็นคนทั้งสองเป็นแบบนี้ ไปซิวซานที่อยู่ด้านข้างก็ตกใจเช่นกันและรีบถาม จ้านถังเกิดอะไรขึ้น ไปซิวซานตรวจสอบร่างกายของไปจ้านถังด้วยความตื่นตระหนก คุณปู่ผมโอเคเนื้อและเลือดของงูมังกรตัวนี้เป็นสิ่งที่ดี ไปจ้านถังบอกกับไปซิวซานและกู่เหวินเทียนเกี่ยวกับการฆ่างูมังกรของเฉินผิง ซึ่งทำให้ทั้งสองคนมองไปที่เฉินผิงและตกใจยิ่งกว่าเดิม ปรมาจารย์เจ้าคุณก็อยู่ที่หงเฉิงสัก2 วันไปก่อน หลังจากเทศกาลไหว้พระจันทร์ผมจะติดตามคุณไปที่จิงตู เฉินผิงพูดกับเจ้าอู่จี ตกลงคุณเฉินฉันจะรอคุณที่หงเฉิง เจ้าอู่จีพยักหน้า หลังจากออกจากบ้านของกู่เหวินเทียนแล้วเฉินผิงไม่ได้กลับไปที่บ้านเกิดโดยตรง แต่ไปที่บ้านพักของตระกูลซู ซูอีฉีอาจจะไม่กลับมาและเฉินผิงต้องการพบซูเหวินจง เมื่อเฉินผิงมาที่บ้านพักของตระกูลซู ซูเหวินจงเองก็กำลังนั่งอยู่ในลานบ้านเพื่อดื่มชาโดยลำพัง และผมของเขาก็ขาวขึ้นมาก ลุงซู เฉินผิงตะโกนไปทางซูเหวินจง ซูเหวินจงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งใบหน้าของเขาก็แสดงความประหลาดใจ เฉินผิงนายกลับมาแล้ว ซูเหวินจงรีบยืนขึ้นและทักทายเขา จากนั้นมองออกไปนอกประตูและพบว่าเป็นเฉินผิงที่มาเพียงลำพังดังนั้นเขาพูดอย่างสงสัย เฉินผิงอีฉีอยู่ที่ไหนเธอไม่ได้กลับมากับนายเหรอ ลุงซูอีฉีมีเรื่องต้องทำเธอจึงกลับมาพบคุณไม่ได้ ผมก็เลยมาแทน ในเวลานี้เมื่อมองดูซูเหวินจงเขาดูแก่กว่าเดิมเล็กน้อยเฉินผิงก็เข้าใจความรู้สึกของซูเหวินจงเช่นกัน บทที่ 875 กลับบ้านเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ นับตั้งแต่ซูอีฉีติดตามเขาหญิงสาวผู้ร่ำรวยคนหนึ่งก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบคุณหนูใดๆอีกแต่ติดตามเขาไปทุกที่และเธอก็หวาดกลัวเช่นกัน โดยเฉพาะซูเหวินจงที่อยู่คนเดียวและไม่ได้เจอลูกสาวมาหลายเดือนแล้ว คงคิดถึงเธออย่างแน่นอน ไอ้หยา ซูเหวินจงพูดอย่างผิดหวังเล็กน้อยแล้วเดินกลับมานั่งอีกครั้ง เฉินผิงดื่มชากับซูเหวินจงแล้วจากไป เขาต้องการกลับไปบ้านตระกูลเฉินเพื่อพบพ่อแม่ของเขา หลังจากนั้นทั้งหมดเขาก็ไม่ได้เจอพ่อแม่ของเขามาหลายเดือนแล้ว พี่ชายคุณอยู่ที่หงเฉิงหรือเปล่า เฉินหญิงเซี่ยโทรหาเฉินผิงหลังจากที่เขาออกจากบ้านพักตระกูลซู นี่เธอจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านหรือเปล่า เฉินผิงถาม ก็วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดถ้าพี่ชายกลับบ้านโปรดขับรถพาฉันกลับด้วย เฉินหญิงเซี่ยโทรหาเฉินผิงเพราะเธออยากให้เฉินผิงพาเธอกลับบ้านด้วย งั้นรอพี่ที่ประตูวิทยาลัยอีกสักครู่พี่จะพากลับ เฉินผิงวางสายโทรศัพท์หลังจากพูดอย่างนั้น เฉินผิงไปรับเสี่ยวหลานก่อนจากนั้นจึงไปรับเฉินหญิงเซี่ยจากนั้นทั้งสามก็จะรีบกลับไปที่บ้านตระกูลเฉินด้วยกัน พี่ชายอยู่นี่ฉันอยู่นี่ เฉินหญิงเซี่ยยืนอยู่ที่ประตูวิทยาลัยโบกมือให้เฉินผิงอย่างสิ้นหวัง เฉินผิงขับรถโรลส์รอยซ์ของไปซิวซานปกติแล้วเขาจะขับรถของซูอีฉีหรือไม่ก็รถของหลินเทียนหูแต่ตอนนี้หลินเทียนหูนอนอยู่ในโรงพยาบาลและซูอีฉีไม่ได้กลับมาดังนั้นเฉินผิงจึงใช้โรลส์รอยซ์ของไปซิวซานแทน อย่างไรก็ตามเฉินผิงไม่สนใจคุณภาพของรถมากนักตราบใดที่มันสามารถวิ่งได้ แต่เมื่อโรลส์รอยซ์มาจอดหน้าวิทยาลัยกลับดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว คือต้องรู้ว่าในเมืองอย่างหงเฉิงนั้นมีไม่กี่คนที่สามารถซื้อโรลส์รอยซ์ได้และโรลส์รอยซ์คันนี้ก็ยังคงมีแบรนด์จากเมืองหลวงอยู่ หญิงเซี่ยนี่คือพี่ชายของคุณที่ขับรถโรลส์รอยซ์มาใช่ไหม เพื่อนร่วมชั้นของเฉินหญิงเซี่ยถามอย่างอิจฉาใช่เฉินหญิงเซี่ยพยักหน้า นี่ยังเป็นป้ายทะเบียนจริงตูพี่ชายของคุณไม่ได้ทำงานเป็นคนขับรถให้คนอื่นหรอกใช่ไหม ในเวลานี้เพื่อนร่วมชั้นชายคนหนึ่งพูดติดตลกครึ่งหนึ่ง พี่ชายของฉันไม่ได้เป็นคนขับรถแต่พี่ชายของฉันมีพลังมากและพี่สะใภ้ของฉันเป็นคุณหนูของตระกูลซู เฉินหญิงเซี่ยกล่าวด้วยใบหน้าภูมิใจ ซูอีฉีเคยบอกเฉินหญิงเซี่ยมาก่อนว่าต้องรายงานชื่อของเธอหากมีอะไรเกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วตระกูลซูก็เป็นคนที่รวยที่สุดในหงเฉิงเช่นกัน แน่นอนว่าเมื่อเฉินหญิงเซี่ยพูดเช่นนี้เพื่อนร่วมชั้นชายก็ตกใจมากจนไม่กล้าพูดอีกแม้แต่นิดเดียว เฉินผิงขับรถไปต่อหน้าเฉินหญิงเซี่ยเปิดประตูแล้วพูดว่าขึ้นรถเร็วๆไม่อย่างนั้นจะมืดค่ำก่อนที่จะกลับถึงบ้าน บายบายเฉินหญิงเซี่ยโบกมือตามหลังให้เพื่อนร่วมชั้นและเข้าสู่โรลส์รอยซ์ ทันทีที่เฉินหญิงเซี่ยเพิ่งเข้าไปก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถซึ่งเธอไม่รู้จัก สวัสดีฉันชื่อเสี่ยวหลานเสี่ยวหลานเห็นเฉินหญิงเซี่ยเข้ามาในรถจึงยื่นมือออกมาอย่างสุภาพ สวัสดีฉันชื่อเฉินหญิงเซี่ยเฉินหญิงเซี่ยจับมือเสี่ยวหลานด้วยความยับยั้งชั่งใจ น้องสาวหญิงเซี่ยสวยมากไม่น่าแปลกใจเลยที่พี่ชายของคุณจะยกย่องคุณเสมอ เสี่ยวหลานมองไปที่เฉินหญิงเซี่ยและชมเธอ เฉินผิงขับรถอยู่ข้างหน้าและกลอกตาและพูดไม่ออกมาระยะหนึ่งแล้วเขาไม่เคยพูดถึงเฉินหญิงเซี่ยต่อหน้าเสี่ยวหลานเลย เสี่ยวหลานพูดแบบนี้เพียงเพราะเธอต้องการสร้างความสัมพันธ์กับเฉินหญิงเซี่ย พี่สาวเสี่ยวหลานสวยมากและเธอมีกลิ่นหอมจางๆบนตัวด้วยไม่ทราบว่าพี่สาวใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไร เฉินหญิงเซี่ยถามพร้อมดมกลิ่นหอมจางๆบนตัวของเสี่ยวหลาน น้ำหอมบนตัวของฉันทำเองถ้าน้องสาวหญิงเซี่ยชอบฉันจะทำบางอย่างให้เอาไหม กลิ่นหอมบนตัวของเสี่ยวหลานนั้นปล่อยออกมาจากร่างกายของเธอตามธรรมชาติเธอมีเสน่ห์และมีกลิ่นหอมนี้ปลูกไว้เพื่อล่อลวงผู้ชาย ว้าวขอบใจนะพี่สาวเสี่ยวหลานเฉินหญิงเซี่ยกล่าวอย่างมีความสุขเป็นเด็กเป็นเล็กคิดยังไงมาใส่น้ำหอมตอนนี้หน้าที่เธอคือศึกษาเล่าเรียนเฉินผิงขับรถไปข้างหน้าและดุว่าเฉินหญิงเซี่ยไปด้วย